Papyrus กับการจับมนุษย์ พากย์โดย mini_Boy 555
จำมันได้ที่ฉันเล่าให้ฟังเมื่อวานได้ไหม ฉันวาดรูปนี้ให้เธอ เอาไปแปะตู้เย็นที่บ้านเธอน่ะ คิดว่าไงแซน
เออ
เงียบไปแซนนายรู้ไหมว่าเรามาที่นี่ทำไม เราต้องตามหามนุษย์ยังไงล่ะ
นั่นปะ
ฮะ โอ้พระเจ้า นั่นมนุษย์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ในที่สุด <coughs> เจ้ามนุษย์ เธอไม่มีวันผ่านฉันได้หรอก ฉันพาไปรัดผู้ยิ่งใหญ่จะจับแกเอง ฮะ ฉันไม่รู้ว่าเธอเล่นอะไรกับฉันนะ ไงก็แล้วแต่ไม่วันที่พระพิรัตผู้ยิ่งใหญ่จะจับเธอไปได้
เธอไปแล้ว
ฮะ เอา ฉันจะจับแกให้ได้เจ้ามนุษย์ คราวนี้เธอไม่มีวันผ่านฉันได้หรอกแน่เพราะนั่นคือกับดักของฉันเอง
นี่สินะที่เขาบอกกันว่าไม้คือพระเจ้าน่ะ
เงียบปากไปเลยแฟน ฉันจะจับแกให้ได้นะเจ้ามนุษย์ ต้องเจอกันครั้งหน้า ครั้งหน้า หยุดอยู่ตรงนั้นแหละเจ้ามนุษย์ ครั้งนี้เธอจะต้องกลัวกับ Special Attack นี่เธอเอาจริงๆใช่ไหม นี่มันมีระเบิดอยู่ตรงตัวฉัน และถ้าเธอการกู้ไม่ได้ และเราก็จะระเบิดไปทั้งคู่ และเราก็ฉันก็จะจับเธอได้ยังไง ฮะ นี่เธอทำมันใช่ไหม นี่มันระเบิดของจริงนะ ไอ้เจ้ามนุษย์ อ๋อเธอผ่านมันได้แล้ว เชิญเลย ฉันจะจับตาดูแกเจ้ามนุษย์ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม กินเลย กินสปาเกตตี้นั่นเซ่ ฉันบอกเลยนะแสนว่านั่นคือสปาเกตตี้ที่ดีที่สุดเพราะ ด้วยฝีมือของพระพิรัตผู้ยิ่งใหญ่นั่นน่ะ มันอร่อยมากด้วย เฮ้
คือเราไม่มีลิ้นนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ
แซนฉันจับมันได้แล้วยาฮู
ฮะจริงดิ
เปิดเลยแซนและได้ดูผลงานของฉัน โถบ้าเอ้ยพายสปาเกตตี้มันอร่อยจังฉันจะจับแกให้ได้เจ้ามนุษย์ไม่ว่าจะใช้สปาเกตตี้กี่ชามก็เถอะ โอ้มันอร่อยมากเลยงำ
Pimations, yeah!